ก็อ่ะพี่กบสนุกไหม
สนุกมากครับ มีความสุขมากครับทุกวันเลย ตั้งแต่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบแปด เป็นช่วงเวลาที่ไม่เครียดผ่อนคลายมีความสุขมากครับ
ครับผมจริงๆต้องบอกว่าขอบคุณ เอ็ม ไอ Thailand นะครับที่ลงมาภูเก็ตเป็นปีที่สองนะครับแล้วก็เราก็ยินดีต้อนรับทุกๆปีนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะพยายามคิดอะไรใหม่ๆโรงแรมเปลี่ยนใหม่บ้างอะไรบ้างแต่ว่าต้องถามคุณแอมก่อนนะครับว่าคุณแอมจะยอมหรือเปล่าอามา
ปีหน้าเขาจะมาภูเก็ตอีกเหรอพี่
เอ่อถ้ามีไม่เขาถ้าเกิดเขาไม่ลงตัวเขาก็ลงภูเก็ตได้เหมือนเดิมนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ยินดีต้อนรับเสมอจะบอกว่าวันนี้ก่อนวันสุดท้ายที่จะอยู่ภูเก็ตนะพรุ่งนี้เป็นรอบ prelim วันที่ยี่สิบเจ็ดแล้วก็ยี่สิบแปดก็บินกลับกันแล้วครับแล้วก็เป็น final ที่กรุงเทพ พี่คิมกับพี่กบเราเป็น host city เราก็ยินดีมากๆนะครับแล้วก็ขอบคุณน้องๆ
ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนเลยครับ
สื่อมวลชนทุกๆคนที่ลงมานะครับ ดูแลไม่เต็มที่ก็ต้องขอโทษไว้นะที่นี้มีอะไรก็ขอให้บอกนะครับเราจะปรับปรุงและดูแลกันให้เต็มที่ สำหรับน้องๆสามสิบท่านพี่ก็ว่าปีนี้เป็นปีที่ด้วยเอจเนาะด้วยอายุค่อนข้างที่จะวัยรุ่นนิดนึงถ้าเปรียบเทียบกับปีที่แล้วปีแล้วก็mature กว่าก็คือเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นแต่ปีนี้ก็วัยรุ่นมากขึ้นนะฮะแต่ก็เราก็ได้สีสันเนาะแล้วก็เราก็มีความคิดว่าปีนี้ก็คงจะได้ตัวแทนดีๆสำหรับ เอ็ม ไอ Thailand นะฮะซึ่งเป็นตัวแทนประเทศไทยแล้วก็น้องๆอีกสี่ท่านที่จะเป็นรองแล้วก็ไปเวทีต่างๆนะครับก็ขอให้น้องๆโชคดี พี่คิมชอบน้องหลายคนเลยนะปีนี้มีความรู้สึกว่ามันใช่
หลากหลายผมว่าปีนี้ ครับ
หลากหลายบุคลิกแล้วก็เราคิดว่าเอาน้องไปต่อยอดได้หลายๆคนก็ยังคุยกับพี่ไก่วรายุทธว่าจริงๆที่พี่คิมเรียนเชิญพี่ไก่มารอบนี้จริงๆเกี่ยวกับซีรีส์ที่เราจะทำก็ให้พี่ไก่มาดูว่าคนไหนพอที่จะปั้นได้คนไหนพอที่จะต่อยอดได้เพราะตอนนี้พี่ไก่ก็ทำซีรีส์กับจีนนะครับแล้วก็พี่คิมก็ทำซีรีส์กับพี่ไก่หนึ่งเรื่องปลายปีนี้เราก็เลยให้พี่ไก่มาดูว่า
ต่อยอด
น้องคนไหนที่สามารถต่อยอดได้หรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวว่ากันนะครับแล้วก็ ขอให้ทุกคน enjoy นะครับวันนี้เป็น beach party เนาะเป็น beach beachwear ก็วันนี้เราก็ขอบคุณฟ้าฝนเป็นใจมากวันนี้สวยมาก
ใช่
เดี๋ยวน้องดูนะฮะประมาณหกโมงกว่าพระอาทิตย์ที่ตกจะสวยมากเลยครับครับ
ใช่เป็นจุดที่พระอาทิตย์ตกสวยมาก
ขอบคุณถ้าเดี๋ยวนิดนึงฝากแทนบีชคลับด้วยใครมาภูเก็ตนะฮะแทนบีชคลับกรณนะฮะของน้องก๊อฟน่ารักมากเจ้าของน่ารักสุดๆครับผมครับโอ้อันนี้ดีมากอันนี้ดีมากเพราะจริงๆเนี่ยนะครับจริงๆอันเนี้ยเป็นกิจกรรมที่คิดเมื่อวานเลยแล้วต้องขอขอบคุณผอ.โรงพยาบาลวชิระ
วชิระภูเก็ต
มากๆนะฮะ ที่จัดการทุกอย่างให้เราภายในโทรไปอ่ะไม่เกินครึ่งชั่วโมงท่านตอบรับท่านเปิดห้อง private ท่านทำทุกอย่างให้หมด อย่างที่ผู้สื่อข่าวไปเมื่อเช้านะฮะเหมือนเขาเตรียมงานกันมาเป็นเป็นหลายวันเนาะแต่จริงๆเมื่อวานซืนเองนะครับโทรปุ๊บท่านก็จัดการเต็มที่แค่ครึ่งชั่วโมงท่านก็บอกว่าท่านก็ดีใจที่ ทีมงาน เอ็ม ไอ Thailand แล้วก็ทีมภูเก็ตแล้วก็น้องๆผู้เข้าประกวดทั้ง สามสิบ คน และก็ช่างภาพจากผู้สื่อข่าวทั้งหมดจากกรุงเทพให้เกียรติโรงพยาบาลวชิระ ซึ่งมาช่วยทำข่าวกัน แล้วก็มาบริจาคให้กับทหารหารนะครับ แล้วก็คนที่ต้องการเลือดนะครับ ธนาคารเลือดก็ขอบคุณจริงๆ มันเป็นกุศลใหญ่นะครับ แล้วก็พี่คิมก็ดีใจว่าน้องๆหลายท่านก็ได้บริจาคเลือดจริงๆ แล้วก็มันเป็นความรู้สึกที่ดี เมื่อเช้าอิ่มบุญกันอิ่มบุญไหมฮะผู้สื่อข่าว เราก็เป็นสะพานบุญเหมือนกันนะฮะ ฝากกระจายข่าวของ เอ่อแสงแรกนะครับ เป็นการสร้างตึกฉายแสงแห่งแห่งแรกของภูเก็ตเพราะว่าอย่างท่านผอ.บอกแล้วว่าภูเก็ต
ครับ
คนภูเก็ตเวลาเป็นมะเร็งเนี่ยจะต้องไปสุราษฎร์หรือไม่ก็ต้องไปหาดใหญ่
ครับ
ซึ่งการเดินทางเนี่ยการฉายแสงเนี่ยการคีโมเนี่ยใช้เวลา ยี่สิบ ครั้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยค่าใช้จ่ายสูงมากครับ ท่านเคยเล่าให้พี่ฟังว่าบางคนเนี่ยคือต้องตัดใจเลยนะว่าไม่ไปเสียชีวิตก็เสียชีวิต เพราะว่าเขาสู้ค่าเดินทางไม่ไหวนะครับใน ยี่สิบ วัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกคนก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ พี่คิมก็หวังว่าน้องๆกลับไปฝากแสงแรกฝากโรง ตึกฉายแสงของโรงพยาบาลวชิระ
ครับ
ร้อยสองร้อยสามร้อยสิบบาทยี่สิบบาท เป็นกุศลใหญ่ทุกอย่างครับ ทุกบาททุกสตางค์พี่คิมว่ามันอยู่ที่ใจ
ครับ
บาทหนึ่งก็ถือเป็นกุศลใหญ่นะครับ คนจะบาทแสนล้านก็เป็นกุศลใหญ่เท่ากันเพราะฉะนั้นเนี่ยฝากด้วย
ก่อน ครับก่อนหน้านี้เฟสแรกที่ระดมทุนกันก็ได้ก่อสร้างตึกแล้วแต่ว่านอกเหนือจากนี้ยังไม่ครบก็คือยังมีพวก
ใช่
พวกอุปกรณ์ทางการแพทย์ต่างๆที่ต้องซื้อเพิ่มอีกครับเพราะฉะนั้นคือการบริจาคก็ยังมีมาเรื่อยๆนะครับ
ต้องซื้อเพิ่มอืม ยังมีมาเรื่อยแล้วก็เฟอร์นิเจอร์นะฮะอะไรต่างๆเนี่ยก็ฝากนะครับ ฝากน้องๆสื่อมวลชนจากกรุงเทพมหานครกลับไป ขอเป็นกระบอกเสียงอย่างหนึ่งเพื่อเป็นสะพานบุญให้ทุกๆคนได้ร่วมมือกันนะครับ ขอบคุณมากครับผม
ครับ
จริงๆคุยกันเมื่อคืนแล้วคุยกับพี่ต้าเมื่อคืนแล้วก็เมื่อเช้าตอนที่โรงพยาบาลวชิระว่าเห็นหรือยังที่เห็นหรือยังน้องก็ยังคุยกันอยู่นะครับ ซึ่งจริงๆพี่ว่ามันก็พอเห็นลางๆ แต่ปีนี้บอกเลยว่ากราฟมันไม่พุ่ง นะครับบอกเลยว่า
ก็เท่ากันหรือว่า
มันไม่พุ่งสุด เพราะงั้นเนี่ยมันจะมาวันนี้คนนี้ดี วันนี้คนนี้พุ่ง วันนี้คนนี้ drop อะไรเงี้ย ซึ่งก่อนมาบางคนพุ่งมากจากกรุงเทพแต่พอมาภูเก็ต drop ก็มี เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นอะไรที่น่าสนใจวันนี้ยังคุยกันว่าวันนี้เป็นวันเบิกอีกวันหนึ่งนะเมื่อกี้พี่คิมก็ขึ้นไปบอกน้องว่ามีอะไรใส่ให้หมด ไม่ต้องกักแล้ววันนี้แล้วพรุ่งนี้ prelim แล้ว เพราะว่าอย่างปีที่แล้วที่เราเลือกเลือก prelim เนี่ยเราคิดว่าเราเลือกดีนะ ใช่ไหมน้องๆมาเราเลือกดีนะห้าหกท่านเนี่ยเราก็คิดว่าเข้าแบบเออจริง ๆ หลายคนแล้วก็คนที่ได้ของปีที่แล้วของเราก็ได้มงใหญ่ เพราะฉะนั้นแหละเราเองปีนี้เราก็
แต่แต่ไม่ได้การันตีว่าคนที่ได้ที่หนึ่งของเราจะได้มงใหญ่นะครับ
ไม่ได้การันตีไม่ได้ไม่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 ได้การันตีแต่เราแค่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นฐานแรกที่น้องๆจะต้องทดสอบเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนสามารถก้าวกระโดดได้ครับ หลังจากกลับจากภูเก็ตมีเวลาก่อนวันที่สองสิงหาคมเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้ทุกคนสู้ๆมีสิทธิ์เท่าเทียมกันเลยครับครับ จริงๆกดดันไหม
แต่แต่ละปีผมว่า character แตกต่างกัน เอ่อรุ่นพี่ทำได้ดีไหมถามว่าที่ผ่านมาสิ่งที่ผมสัมผัสได้คือทุกคนสามัคคีกันทุกคนรักองค์กร ทุกคนรัก เอ็ม ไอ มากเลย ซึ่งข้อนี้เป็นสิ่งที่พี่ต้าประทับใจมาก แล้วก็น้องๆก็เหนียวแน่นแล้วก็ support ทีมพวกเรา support สปอนเซอร์ support สื่อที่บอกว่าน่ารักมาก
ใช่ใช่
ปีนี้ก็ ก็เริ่มเห็นลางๆคนที่แบบมีเขาความที่จะแบบทำงานร่วมกับผู้อื่นได้มีความสามัคคี
ใช่
แล้วก็ดูแล้วน่าจะเป็นที่รักกับหลาย
ใช่
ๆ คน
พี่
อะไรที่เขาโดดเด่นออกมา
ใช่อะไร
สำหรับคนที่เราเห็น
อ่าอะไรที่โดดเด่น
ก็สิ่งที่พี่ต้าพูดทุกครั้งเลยคืออยากหาหนุ่มข้างบ้านที่เป็นที่รักของทุกคน
อืม
ใครที่ใกล้เคียงบริบทนี้ที่สุดพี่บอกว่าคนนั้นแหละตอบโจทย์
คือจุดสำคัญที่สุดสุดท้ายบทบริสุทธิ์สุดท้ายเลยบทสรุปก็คือจะต้องทำงานกับองค์กรได้จะต้องสื่อสารกับองค์กรรู้เรื่องไม่เรื่องเยอะไม่เรื่องมากไม่นี่ไม่นั่นไม่นู่นอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้สิ่งที่พี่คิดว่ากองมองหาเพราะจริงๆตำแหน่งห้าท่านเนี่ยก็คือส่งออกหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งตำแหน่งสองตำแหน่งสามสี่ตำแหน่งเนี่ยทุกคนก็ต้องทำงานกับกองเพราะฉะนั้นเนี่ยกองก็คงมองตรงนี้เป็นหลักเหมือนกัน
นี่มองว่าห้าคนต้องเป็นห้า character
อ่ะอันนี้อันนี้พี่คิมก็เชื่อนะเพราะว่าถ้าบางคนมาแนวเดียวกันก็ยังคุยกันว่าคงต้องเลือกหนึ่ง นะครับคงต้องเลือกหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับครับผมรอบต่างๆก็เราจะเหลือรอบพรุ่งนี้
เดี๋ยวรอบสุดท้ายเป็นรอบ preliminary
รอบ prelim preliminary นะครับพรุ่งนี้ก็เราก็คิดว่าน้องๆคงจะใส่เต็มกันเพราะว่ามันมีรางวัลเอ่อ
ก็
Man of Andaman ใช่ไหม
อันดามัน Gentleman
อ่า Andaman Gentleman อ่าโอเค
ครับก็มีก็เป็นรอบเอ่อเดินชุดว่ายน้ำชุดสูทแล้วก็ตอบคำถามนะครับ ก็คราวนี้จะได้วัดกึ่นแล้วล่ะเพราะแต่ละคนมีความความหล่อการเดินดีเหมือนกันแต่คราวนี้คือไหวพริบปฏิภาณเนี่ยเป็นสิ่งที่เราอยากมองเพิ่มว่าแบบใครอยู่บนเวทีแล้วมีสติที่สุด
อืม ใช่เพราะว่า speed จริงๆถามว่าสำคัญไหมสำหรับพี่คิมนะก็คิดว่าสำคัญพอสมควรเพราะว่าอย่างไปที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเขายื่นไมค์ให้อ่ะหนูต้องพูดคุยกับเขารู้เรื่องนะครับไม่ใช่ว่าเออเออเอออะไรเงี้ยไม่ได้นะฮะเพราะมันเป็นตัวแทนของคนไทยจะไทยหรืออังกฤษจะต้องรู้เรื่องคือสื่อสารให้เป็นแล้วก็พูดให้เป็นแค่นั้นเองนะครับครับผม final ว่า
เมื่อไหร่คะ
Final ก็วันที่สองสิงหาคมนี้ครับก็ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ฝาก
สองสิงหาคม
support หนุ่มๆ เอ็ม ไอ ทุกคนนะครับที่ห้าคนสุดท้ายที่เข้ารอบแล้วก็ทั้ง
ใช่
สามสิบ คนด้วย ใครมีโอกาสมีลู่ทางอะไรก็แนะนำโอกาสดีๆให้กับน้องได้นะครับ
ใช่
แล้วก็
ใช่
สัญญาว่าอยากจะทำเวที เอ็ม ไอ เป็นเวทีที่มีคุณภาพให้ได้เวทีหนึ่งของเมืองไทยครับ
จริงๆ ใช่คือพี่คิมกับพี่กบเราคุยกันแล้วว่า สุดท้ายนะครับพี่เอ็มกับพี่กบเองก็คือจะสนับสนุน เอ็ม ไอ Thailand ต่อไปไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเนาะเราก็มีความรู้สึกว่าเป็นเวทีหนึ่งที่เราเริ่มกับเขามาเริ่มเริ่มที่ว่าพี่เข้าไปแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเราประทับใจทุกปีแล้วก็ผู้สมัครสามสิบท่านจากปีที่แล้วถึงปีนี้ พี่คิมสื่อ สัมผัสได้ว่าน้องๆทุกคนน่ารักแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเวลาเราทำงานเนี่ยพอเราทำงานจากใจอ่ะมันสนุก ไม่เคยเหนื่อยนะครับนักข่าวบางท่านเจอพี่แบบเฮ้ยพี่คิมยังไม่นอนเลยยังนั่งกงอยู่เลยตีสองตีสามตีสี่ไม่ใช่อะไรฮะนั่งคุยกัน
มีความสุขครับ
ต้องคุยเลยค่ะ
มีความสุขแล้วคุยกันนะคือคุยว่าเอ๊ะคนไหนดี แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเออว่าเอ้ย
เราคุยทุกวันเลยนะว่าแบบ
คุณวานแล้วอ่า
วันนี้ใครเด่นวันนี้ใครดี
เจอนักข่าวบางคนที่ยังไม่นอนเมื่อคืนก็ยังคุยกันคุยเจคุยอะไรคุยคุยหมดครับเราก็อยากได้ feedback เพราะแต่ละคนน่ะมองเด็กต่างกันเราก็อยากได้ feedback ของแต่ละคนว่าเฮ้ยแล้วเอามารวมกันเนี่ย มันจริงหรือเปล่า ถ้าสิบคนพูดเก้าคนอ่ะงั้นจริงละอันนั้นคือคือเราก็ยังยังยังอยากรู้จริงๆแล้วก็เราก็มีความรู้สึกว่า เป็นเวทีที่เราทำแล้วเราสนุกเป็นเวทีที่เราทำแล้วเรามีความรู้สึกว่าเรายิ้มทุกวันนะ
ครับก็มีความสุข
เออจริงๆนะไม่เหนื่อยเลยนะ
โอ้
โอ้ย อันนั้นก็ถ้าจะส่งจริงเขาต้องให้เขาฟิตหุ่นครับเพราะกินกลางคืนเยอะเหลือเกินครับน้ำหนักเยอะเอ็นดูน้องๆเขาปล่อยทางเขาเถอะ นะครับก็จริงๆก็ขอบคุณทุกคนด้วยแล้วก็น้องๆ friendly มากทั้งสื่อมวลชนนะฮะเราขอบคุณพี่คิมขอบคุณจากใจเลยเราก็อยากเจอกันอย่างนี้ทุกปีนะก็บอกพี่ตู่ว่าขอเจอทุกปีนะก็ขาดไปแล้วก็ไม่ได้ ใช่ไหม เออพยักหน้าคึกๆอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยขอบคุณจริงๆแล้วก็เจอหน้าท่าตากันหลายปีแล้วก็ขอบคุณความมีน้ำจิตน้ำใจนะฮะพี่คิมถือว่าสำคัญมากแล้วก็ขอบคุณที่เรามารวมตัวกันเราได้อยู่ด้วยกันในเวลา ห้าหก วันนะฮะบางคนมาแค่สามวันก็ขอบคุณจริงๆขอบคุณมากๆที่ทำให้บรรยากาศมันสนุกสนานเพราะว่าสื่อเป็นอันนึงที่เรานีดมากเราจำเป็นมากเพราะน้องเอาข่าวไปขยายต่อเอาข่าวไปลงทำให้น้องๆมีแสงมีมีมีภาพขึ้นมาในเอ่อในอินเทอร์เน็ตนะครับเพราะฉะนั้นขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะฮะขอบคุณมากขอบคุณน้องตู่ด้วยขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากขอบคุณมากครับ